มาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SpS Channel นะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะ ตามนัด <coughs> มาฟังเสียงแหบดู เสียงเป็นไงเอ่ย ดีขึ้นไหม รู้สึกว่าดีขึ้น กว่าวันไหน วันจันทร์เหรอ วันจันทร์ <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่หายดีนะคะ ตรวจครั้งแรก ATK เนาะ วันที่ 11 คย 2 ขีด ตรวจล่าสุดเมื่อวานวันที่ 15 ก็ยัง 2 ขีดเหมือนเดิม รอบที่ 2 นี่ 2 ขีดนี่ชัดกว่ารอบแรก แล้วก็ 3 คืนมา โอ้ยนอนไอแบบไม่ได้นอนอะไอจนไม่ได้นอนเลยนะคะ <laughs> อัปเดตอาการโควิด เพิ่งเคยเป็นนะ รอบนี้ไม่รอดนะจ๊ะ มาเป็นตอนเขาซาความกลัวแล้ว <laughs> เสียงก็ยังไม่ปกตินะคะ มาจ้า ทักนะ 3 ช่องทางนะ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Twitch นะคะ อยากแจม ทักมา จะพยายามพูดให้น้อยที่สุด <laughs> รับของรางวัลเซ รางวัลเซ เห็นคนอื่นเป็นทีหลังเรานะ เขาหายหมดแล้วอ่ะ <laughs> ยังไม่หายเลย อ่ะ รับของรางวัลสักครู่นะ รายวัน มีเพื่อนคนไหนส่งของรางวัลมา ใครเปลี่ยนชื่อ The Way Killer ตรงนี้นี่แบบเจ้าดิ่งจำไม่ได้แล้วนะว่าเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรบ้าง จำไม่ได้แล้วว่าไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่ง เลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยนะจ๊ะ ดูแคลนสิ โอ้ เพื่อรางวัล 2,140 หมดถูกยึดแล้ว 24 โอ๊ยอันนี้ลูกแคลนเราเหรอเนี่ย <laughs> ดาวเด่นประจำฤดูกาลโอ้โห ผมใหม่ <laughs> 1 2 3ไม่มีหัวแคลนเลย โอ้ ดีเยี่ยม เลิศ <laughs> สิ้นสุดใน4วันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยว
อันนี้มันโชว์เรื่องอะไรเหรอ โอ้ย เบิ่งบ่ทันเห็นบ่ล่ะนะ คืออิหยัง
อ๋อ นี่มาแล้ว โอ้ย ตอนนี้ก็ ขึ้นมา ที่1เนาะ ยังไม่มีอะไรเลย อ่านไม่ทันคืออะไรเมื่อกี้นี่ ลูกแคลนมาใหม่3คนนะ ดาวเด่นประจำสัปดาห์ สู้ๆเก่งๆ <laughs> 18:26 นาทีแล้วเด้อ <laughs> เตรียมตัวกินข้าวกินปลาให้เรียบร้อย แล้วก็อาการอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นกับรสชาติยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิม <laughs> แต่ก็กินใช้ทาปกติ <laughs> แต่บ่ได้กลิ่นบ่ได้รสชาติ น้ำหอมก็ฉีดทุกวันทุกวันนะคะ แต่ยังไม่ได้กลิ่น ตอนนี้เหงื่อแตกร้อน ไม่รู้ว่าที่อื่นร้อนไหม วันนี้เปลี่ยนตัวละครนะจ๊ะ นั่งมองตาแล้วก็ยิ้มพอ ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวเข้าห้องแป๊บ มีใครมารายงานตัวไหม มาหรือยัง ยัง เหลือ3นาทีนะจ๊ะ 3นาที ยังไงก็เข้าช่วงหน้าหนาว ช่วงเทศกาลเนาะ ก็พากันดูแลสุขภาพนะคะ อย่ากาดตกเด้อ <laughs> ปูมไม่ได้กาดตกนะ คนนอกบ้านเอามาติด <laughs> ปกติเป็นคนอยู่บ้านตลอดนะจ๊ะ ที่จะมาไปที่ทำงานกลับบ้านแค่นั้นแหละ เปิดพัดลมยังเหงื่อแตกเลย เพราะว่าก่อนหน้าจะมา stream กินยาด้วย กินยาก่อนด้วย สวัสดีครับณัฐนนท์ปีทอง <coughs> เนี่ย <coughs> จะไอ <coughs> ไอละ <coughs> ออกอาการหน้าจอแล้วนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าปิดกล้องเนาะ เดี๋ยว ลงเกมละ ค่อยเจอกันอีกทีตอนจบนะจ๊ะ